มาแล้วร้านไข่ได้ไข่หลายแล้วได้บาท มื้อนี้ได้ไข่ หนึ่ง สวัสดีค่ะ ทุกคน รอบห้อง พ่อแม่เรียกค่ะ พี่รัตดาทำงานเหนื่อยไหมสู้ๆค่ะพี่รัตดา it's okay พ่อแม่เรียกค่ะ พี่รัตดาทำงานเหนื่อยไหมสู้ๆค่ะพี่รัตดา it's okay ด้วย สวัสดีนะคะ นี่แหละมีเพื่อนเนี่ยคุยทาง Facebook เนี่ยมีพี่ตุ้มมีพี่รัตดาเนี่ยอยากเห็น รูปจังเลยบ้านพี่รัตดา แป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวคุณโทรหาหลังบ้านโอเคนะคะบ๊ายบาย Look ฮะ Look at that นี่แหละไข่มือนี่ โอเค Alan nice to see you thank you thank you say hi to the boy and the พูดถึงว่าเนาะ แต่ว่ากุ้งอะโพสต์รูปขอเขาลงนั่นน่ะนะรูปเขานั่นไป สวัสดี3 ล้านดวงตานะคะ ว่าจะจองน้องพลอยอยู่ท่วม เรื่องของเรื่องคือเก็บกระเทียมไว้นานแล้ว โซโซ Z O Z O มา no problem มาเลยอยู่บ้านนี่แหละพี่ก็อยู่บ้านพี่ไม่ไปไหนวันนี้ พี่อยู่บ้านพี่ไม่ไปไหนวันนี้น่ะ อย่าลืมทาครีมกันแดดนะทาแล้วค่ะ ใช้แล้วค่ะเรียบคนเราก็อย่างนี้แหละ วันนี้ทำงานไหมพี่ระดา Come on พี่ก็เก็บได้ไม่เยอะแต่ว่ามาเอาเลย
3 4 5
คิดถึงนะคะน้องต้อยว่าฉัน
9 10 11 10โคตรหล่อเลยพี่ตุ้มโอ้ยคุณแม่หล่อเหมือนพ่อใช่ไหม หรือหล่อเหมือนแม่ ทำไมเงียบไม่เข้าใจ ฮัลโหล จ้าเด้ ไป
ตุ้ม เรื่องของเรื่องคือเก็บกระเทียมไว้นานแล้ว
จ้าเด้ ไป ต้มเพิ่งทำหมดโลก มันเยอะวันละ30 ลูกอ่ะ มีแต่หน่วยอยู่นี่ อันต้นหนึ่งตีสองสามต้นตี cherry tomato ไหม วันจันทร์นี้พี่ต้องไปส่งลูกชายไป airport อายุ พิรดามาเอาไข่ ขยันอีหลี
นี่แหละไม่ไปไหนหรอกช่วงนี้มะเขือเทศเยอะ ช่วงนี้มะเขือเทศเยอะมากช่วงนี้
จ้าน้องต้อยหมักใส่อะไรบ้างจ๊ะคุณลุงพี่ไม่ทานหมูกับไม่ทานปลา Can I set egg One second จะไข่อีกแล้วเหรอ Look.
Come on. พี่ก็เก็บได้ไม่เยอะแต่ว่ามาเอาเลย เรา ต้อง ปล่อยวาง บ่ใส่ให้ งอนให้เขาอยู่นี่ แอบเลยน้องสีทองได้ไม่เป็นไรเด็กๆก็คิดไม่ต่างกันกับแม่หรอกจ้าถูกต้องค่ะพี่ตุ้ม No คิดถึงนะน้องต้อย เนี่ยจะทำกระดูกหมูเดี๋ยวก็จะหมักละแป๊บหนึ่ง หลังจากลงไลฟ์นี่แหละก็จะไปหมักกระดูกหมู ใส่กระเทียมใส่น้ำ จะเจอกี่ร้อยรอบก็สุขใจทุกครั้งเนาะ ใช่กันในนี้เพื่อนแต่สมัย โอ้2009พี่ตุ้ม ใครทำไข่พะโล้น้องกุ้ง นี่น้องคนไทยเขาจะมาเก็บอยู่ค่ะพี่ เก็บกระเทียมสวัสดีค่ะ เก็บองุ่นเข้ามาได้พวงสองพวงกินไปก็ไปเก็บลูกสาลี่กินก็ไม่กินข้าวเที่ยงแล้วทีนี้ ไม่กินเลย แล้วกุ้งก็จะไป อยู่บ้านสองคน คิดถึงลูกสาวบ่จ้าคิดฮอด คุณหนูมานั่งเฝ้าค่ะคุณหนูกุ้งนี่แหละมานั่งเฝ้า พี่นอนอยู่ นั่นบัวหรือน้องกุ้งไหน คุณนายหัวใจ วัยรุ่นมาแล้วค่ะคุณยายหัวใจวัยรุ่นมาแล้วค่ะ เวลคัมค่ะพี่ต้อย
Start talking is what pretty near me, so I thought it's okay พี่ระดา วันเขาไปไม่นานหรอก เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเรา เราเป็นแม่ เรา <laughs> สิเมื่อยจังไหนอยู่นี่ สิพายางไปเอาอันนี้ No, mommy go here so mommy
แต่พอตรวจสอบนานมากเลย นี่จะเข้าเดือนที่สามแล้ว
โอ้ really พี่ระดา Hi Angie, how are you? Are you back yet?